ตรงนี้เดิมๆเลยเป็นแบบเหมือนท้องทุ่งนาอื่นๆที่ที่อยู่เคียงข้างนะครับ มันจะเป็นทุ่งนาที่พ่อแม่ทำนาประจำทุกๆปีครับ
อืม
แต่คราวนี้ว่าสมัยหนึ่งที่ผมไปทำอาชีพอยู่ที่กรุงเทพอะเนาะ เข้าไปทำงานมากมายหลากหลายอาชีพช่วงที่อยู่กรุงเทพก็ตรงนี้ก็ยังทำนาอยู่เป็นปกติ
อืม
พอคิดว่าอยากจะกลับมาที่บ้าน ผมก็เลยเริ่มถมที่คุณพ่อคุณแม่ก็ยกที่ตรงนี้ให้ฮะเป็นที่มรดกนะครับ เป็นร้านอาหารนะฮะครั้งแรกเลยอยู่ด้านโน้นแต่ตอนนี้เปลี่ยนจากร้านอาหารเป็นเป็นห้องพักไปแล้วห้องพัก
อืม
ก็เปลี่ยนแนวย้ายจากร้านอาหารตรงนั้นมาเป็นตรงนี้แหละ ตรงนี้เพิ่งเปิดได้ปีเดียวนะฮะปีกว่าๆหลังจากโควิดรอบแรกมา
ครับ
ก็ย้ายจากกรุงเทพไม่ใช่สิย้ายจากศรีสะเกษนะในเมืองนะครับย้ายมาอยู่นี่ก็ตรงนี้ก็พอขุดปุ๊บก็ได้น้ำได้ได้ปลานี่แหละได้ได้น้ำได้บ่อแล้วก็เลี้ยงปลา
อืม
น้ำที่เราเลี้ยงปลาเราก็ได้รดน้ำต้นไม้ต่างๆแล้วก็ปลูกทุกอย่างทั้งนั่นแหละขิงข่าตะไคร้กล้วยมะกรูดมะนาวมีห้องพักตอนนี้แปดห้องฮะแปดห้องก็ก็จะเริ่มทำเล็กๆน้อยๆเติมไปแต่ไม่ให้เยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะแออัด
ใช่
แต่มีเลี้ยงไก่ด้วยฮะเลี้ยงไก่ไข่
โอ้ ครับ
เนี่ยผักต่างๆไข่ที่ทานเนี่ยแตงกวาที่นี่ก็ปลูกที่นี่ทั้งนั้นเลยนะครับไข่ก็เลี้ยงเองนะฮะ
อือฮึ
ก็ผักทั้งใบกระพงกะเพรา
ครับ
ก็เรียนเชิญนะครับสำหรับที่นี่ต้นข้าวดนตรีนะดังที่ปณิธานพวกเราว่าที่นี่ต้นข้าวดนตรีมีแต่เพื่อนและมิตรภาพนะครับก็รอบล้อมด้วยธรรมชาติแบบนี้อย่างที่เห็นอยู่ในทุ่งนากลางทุ่งนาจริงๆนะฮะเรียนเชิญจากศรีสะเกษมาก็ประมาณสิบห้ากิโลนะใช้เวลาเดินทางก็ประมาณสิบกว่านาทีไม่ไกลนะครับที่นี่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวรอบๆข้างๆต้นข้าวดนตรีก็หลายแห่งนะครับโดยเฉพาะทั้งวัดถ้ำพญานาคนะครับมีวัดสักกำแพงใหญ่ที่อุทุมพรของเรานะครับแต่ที่ต้นข้าวดนตรีก็จะมีทั้ง ที่พักนะฮะมีร้านอาหารนะครับ มีที่เล่นดนตรีร้องเพลงรีแลกซ์นะฮะ ชิลๆแบบธรรมชาติ ก็เดินทางไปมาสะดวกติดถนนใหญ่ ก็เรียนเชิญมา เยี่ยมชม มีเศรษฐกิจพอเพียงที่พอได้ศึกษาบ้างนะครับ ก็ลองมาเรียนรู้ด้วยกันพูดคุย เสวนาพูดจาตามภาษาบ้านๆพวกเรากับผมเลิศนนท์ศิลาที่ต้นข้าวดนตรี บ้านโนนตำบลแค่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับแวะมานะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นิดนึง ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า นะครับเราเปิดบริการตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับแวะมาชมนะฮะขอบคุณมากนะครับ